นะครับ แล้วก็คลื่น 92.50 อำเภอเซกานะครับอาจารย์สิงห์เมืองราช วันนี้ก็มาด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณดีเจพี่ๆดีเจทุกท่านนะครับ ที่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับทีมงานสงวนศิลป์คอนเสิร์ต ตลอดทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ที่บางครั้ง ท่านอาจจะไม่รู้จักตัวจริงเสียงจริงของเขานะครับ ผู้ที่ดูแลเว็บของทีมงานสงวนศิลป์คอนเสิร์ต นั่นก็คือนางนกเจ่านะครับ วันนี้มาบันทึกการแสดงของทีมงานด้วยบันทึกเสียงนะครับ ท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหว และก็คิวงานแสดงของทีมงานสงวนศิลป์คอนเสิร์ตได้ที่ www.lukthungmolam.com โดยทีมงานนางนกเจ่านะครับเป็นผู้ดูแล คิวการแสดงของทีมงานนะครับ วันพรุ่งนี้ก็ยังรับใช้พี่น้องชาวสกลนครกันอยู่ วันที่ 23 ที่ อำเภอหนองกรุงศรี ครับจังหวัดกาฬสินธุ์ 24 ที่สว่างแดนดินนะครับ 25 ที่บึงกาฬ วันที่ 28 ที่หนองหานนะครับ 29 ที่สารคามอำเภอนาเชือก 30 ที่อำเภอบ้านดุงครับ สำหรับคิวการแสดงของทีมงานเราในเดือนนี้